คือ UNHCR เนี่ย
อืมอืม
แล้วตอนนี้ให้ความช่วยเหลืออะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพอมันเกิดในสองพื้นที่ซึ่งจริงเป็นพื้นที่ที่ UNHCR ทำงานอยู่แล้วก่อนเกิดเหตุนะคะ เอ่อในซีเรียก่อนเนี่ยต้องบอกว่า UNHCR อยู่ที่นั่นตั้ง สามสิบสอง ปีมาแล้ว อยู่ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ย วันที่เกิดเหตุ UNHCR อยู่ในพื้นที่เลย ส่งความความช่วยเหลือทันทีอย่างแรกคือที่พักพิง แล้วรวมถึงอากาศที่หนาวมากตอนนี้คือติดลบ เป็นเป็นความท้าทายอย่างใหญ่หลวง โทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้
อืม
การเข้าถึงอันนี้ยังไม่พูดถึงตุรกีนะ
อืม
ตอนช่วยได้ประมาณเอ่อหลายแสนครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในตุรกีเนี่ยเราอยู่ในพื้นที่ร่วมกับรัฐบาลนะคะ ให้พื้นที่ที่พักพิงประมาณ หนึ่งล้านคนแล้วนะคะ ตอนนี้เต็นท์ที่เราช่วยให้กับเอ่อผู้กับรัฐบาลเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หลังนะคะ ช่วยได้แล้ว สี่แสนห้าหมื่น ครอบครัวนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยอีก
มาชาอัลลอฮ์
สามแสนห้าหมื่น คน ต้องบอกว่าตอนนี้จำนวนที่
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เราคาดการณ์คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เราคาดว่าผู้ลี้ภัยชาวซีเรียแล้วก็ชาวซีเรียเนี่ยประมาณ ห้าจุดสาม ล้านคนไม่มีที่พักพิงตอนนี้